โอ้ยวันนี้ไปเดิน King Power นะ คนจีนเต็มเลย แต่ก็มีคนจำเปาได้นะ มาเร็วหันมานี้หน่อยสิคะคุณทำอะไรอยู่คะฮะอยากเอาอะไรคะมาเล่นอุ้ย <laughs> จ้า เรียกจีจีสิคะ จีจี จีจี จีจีอยู่ไหน เออจีจีอยู่ไหน จะหาจีจีไหม เออจะหาจีจีไหมเรียกจีจีก่อนสิเรียกจีจีก่อน อะไรนะ ใช่ใช่ no ลี่เขาเรียกแล้ว เรียกป้าลี่สิคะลี่เรียกฉันสิ เอานี่คุณไม่ฉันไลฟ์อยู่ไม่มีใครมาอยู่กับหลานเลย อะไร เออ หมดอะ ไปหาอะไรกินก็กินคลีนแล้วอย่าไปกินเบานี่ <laughs> คุณแม่ไปทำงานค่ะกำลังจะกลับมาแล้วค่ะ
อุ้ยเปา
เราเป็น top live อีกแล้ว
น่ารักไหม คิ้ว
เป่าเปาก็จะเป่าเปากี่ขวบแล้วนะคะ เปากำลังจะขวบหนึ่งอยู่วันศุกร์นี้แล้วค่ะ
กี่ขวบ
แม่กิ๊บบอกน้ำให้หลานกินหน่อยเนี่ยแบบขึ้นเร็วมากไงป้าอ่านไม่ทันนะดีแล้วช่วยกันบอกเอาน้ำมาให้หลานกินหน่อยป้าแอลจ๋า
แล้วเปาเปาทำอะไรอ่ะลูกฮะลูกอะไรอ่ะ
ก็จะต้องชอบซ่อมเซิมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ดูสิ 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 เอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหมเปา หืม ดูสิดูสิ ดูนางสิเดี๋ยวดูนะจะยก
เปล่าไม่ได้แอบให้กินอะไร
อะไร
นี่ไงแม่หลักฐาน
เฮ้ยให้หลานกินบ้าง แบ่งๆกันเอ้ยอร่อยนะ
ฟักทอง
ทำไมมันเหมือนทำถ้ำมันสมัยก่อนเลยอะ
แม่มันตาดีจะตาย
จับผิด สไตล์ใครสไตล์มัน เนอะ ป้าก็เลี้ยงแบบนี้แหละ
เปล่าป้าไม่ได้ให้แอบให้กินป้าลี่ แม่ตาดีชิบเอง
อ่ะ เปา
เอาดื่มน้ำหน่อยเขาบอกให้ดื่มน้ำหน่อย
อ้ำมัม ดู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  อ่ะมัมมัมก่อน
ป้าลี่ป้าแอลมาจัดการใช้สองป้า มามามา
ไอ้บาร์นี่อร่อยนะ
เออกินเสเยอะขนาดนั้นไม่มีใครกิน
เอาไก่กลับบ้านด้วย
กลัวหลานไม่รัก ใช่
ขอบคุณค่ะดูสิเห็นนะ
ดูดิให้ข้าวไม่กินแต่พอให้หนมมาขอบคุณ ฮะ
ดูสิดูดิเปิ้ล dance เปิ้ล dance
แม่บอกให้ไปนั่งกันที่โต๊ะ
เปิ้ล ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้เด็กจะได้เห็นหน้าหลาน
อย่าเลยฉันก็ย้ายไปละ
ปิดไฟได้แล้วไม่แม่ต้องไม่ต้องดู
ฮะปิดไปแล้วไม่ให้แม่ดูเหรอ เราจะได้จัดการกันได้เองกันอย่าตามสะดวกใช่ไหม
เออนี่แหละ
ไม่งั้นแม่คอยจะเพ่งเล็งใช่ไหม
ใช่คอยสั่งการไม่ได้หรอก
เออสงสัยสงสัยไม่ได้ละ
ป้าไม่เชื่อ
แล้วเราต้องบล็อกแม่ไปก่อนดีไหม
ดี
ช่วงเนี้ย
เออบล็อกไป
ช่วงที่เราไลฟ์เนี่ย <laughs> วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์บิน
เอออร่อยนะ
บิน เอ่อ เครื่องบินออกสิบเอ็ดโมงค่ะแต่ว่าก็จะ ไปถึงก็ประมาณแปดแปดโมงครึ่งเก้าโมงนะคะ
ไม่รู้ว่าต้นฟักทอง อุ้ยแอลมัน
มึงซื้อมาจากไหนหรอ
เป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วแม่ถึงหน้าหมู่บ้าน
ให้ปะเปากินไหมอ่ะ
นี่ไงให้กินอยู่
กำลังมาแล้วค่ะคุณแม่กำลังมาแล้ว
เขาไม่กินเขาไม่เขาไม่กินข้าวเขากินอันนี้ก็มีประโยชน์เป็น
นี่อีกดูสิ
ใช่
ฟักทอง
ใช่
เหรอโอเคโอเค
เออดีกว่าไม่กินอะไรมันเป็นของเด็กนะ
ไม่ใช่กินจะไปกินได้สักกี่เส้นกันโห นะ
เออใช่
โอเค
ไม่เยอะหรอก
อ่าพวกเรารวมตัวกันพวกเราสามอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เออกลัวอะไร
ข้าวก็ไม่กินไงก็ต้องมีกินนู่นกินนี่มา
เราเลี้ยงลูกมาแต่ละคนอันอันอันทั้งนั้น ทุกวันนี้ยังอันอยู่เลย อันไม่ยอมลดเลย
ขอบคุณด้วย
เออ
แม่จะถึงหน้าบ้านแล้วเร็วๆรีบอัดอัดเข้าไป
หลานก็ enjoy เห็นไหมอยู่กับป้ากินน้ำก่อนอ่ะป้า ทุกคน
อยากเห็นตอนนางเจอแม่แหมพวกเธอนะ พวกเธอ
เออ
พวกเธอนี่ก็อยากจะรู้เรื่องชาวบ้านเหมือนกันนะว่าไปแล้วอ่ะ
ทุกคนแหละ
ฮะทุกคนเลยนะสามสี่พันในเนี้ยไม่รู้อ่ะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เราเราก็ด้วยไม่ใส่ นี่อ่านเข้าไปโอ้มีแต่คนเห็นด้วยกับเราโอ้น่ารักมากเลยเห็นไหมทุกคนเห็นด้วยกับป้าป้า
ใช่ไหมให้มันตุยตุยนะ
ใช่เข้าไปเข้าไปเร็วๆยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไปทั้งชิ้นเลย
อ่า
ดีไหมอ่ะ
เอาป้ารี่ใส่นะเดี๋ยวยายเขย่า
น่าอยู่ แล้วมันก็กิน
กิน
ทุกคนสี่คน
ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ไม่ให้กินไม่
พวกเรามีคุณภาพกันนั้นเห็นไหม
เดี๋ยวยายเขย่า
เนาะ
เดี๋ยวเหอะเป่าเป่าสำราญเลยนะแม่บอก
อะไรอะไรก็ไม่ให้กินไม่ให้กิน
เออจะไปโตได้ไง
เออ นี่มีคนเขาบอกแน่นอนค่ะสายเผือกทั้งนั้นใช่สิพวกเธออะ
กินเข้าไป เห็นว่ามีความสุขจะตายอยู่กับป้าป้า
เราปิดไปดีกว่าว่าแม่มันจะมาแล้วดีไหมคะคุณอย่าดูเลยนะ
เปิ้ล พกไปด้วยนะเนี้ย จีนอ่ะมันกินแบบเป็น snack ได้แล้วมันไม่มันนะมีประโยชน์นะเนอะเปล่าๆไม่กินข้าวก็กินอันนี้อยู่กินข้าวต้มเปล่าๆ
นี่มีชูรส มีรส เอ่อชีสด้วยแล้วก็มีสตรอเบอรี
ไปพวกเราอะต้อ่ งเตรียมละสลายวง
สลายอะไรนะ
จริงๆอ่ะน่าจะเอาหม้อตุ๋นไป
ใช่
ใช่ หุงข้าวง่าย
แม่กลัวผักไม่สะอาด
ๆก็ล้างอีกทีไง เออรวมร้อนก็ได้
ปิดโกรธป้าอ๋อโอเคโอเคอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธป้าค่ะป้าไม่ปิดป้าตามใจ เอฟ ซี สุดๆไม่งั้นจะไลฟ์ให้ดูเหรอ
อื
ขออีกขออีก
มฟัดให้ชุ่มปอด
เรียกป้าลี่ก่อนป้าลี่
นะ
ป้าลี่ ป้าลี่ บี อ๋อนี่ได้แค่นี้
เห็นเขาพูดอย่างนี้ก็ยังดีละ
เหรอลี่ ป้าแอล ป้าแอล
แม่มาแล้ว
มั่วแล้วแบบ ภาษาอะไร
เอ้ยยังไม่ได้เอารถออกเดี๋ยว
เฮ้ยอย่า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 
เออเราเอารถเข้ามาเปิ้ลเอารถเข้ามานี่หว่า
อ่ามาเนี่ย
ทำใหญ่ไป
มาคุณยายคุณยายไป
บ้า บ้าไม่ละลาย
เดี๋ยวป้าจะได้เอารถป้ามาจอดรถท่านอยู่ข้างในบ้านเดี๋ยว
แล้วป้าลี่ก็อยู่
เออ สามป้ารวมกัน
เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปนิดนึง
สี่พันห้าร้อยคนละอ่ะพี่แอลก็ได้
ป้ามันเล็ก
อ่า
พี่แอล เฮ้ยอย่าบังมือบังดิ อ่ะแล้วแล้วแล้วอีจะไปแล้วเหรอ
อ้าวก็คิดมาแล้วนะ
จะไปแล้วเดี๋ยวน้าต่อย
ไม่ จะดูว่าเออให้
อ๋อ
เออให้เข้ามาเลยรีบเข้ามาเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวปั๊บเขาก็ต้องออกอยู่ดีงั้นเปิ้ลยังไม่ต้องเอารถออกก็ได้นี่
อยู่กับป้าอยู่กับป้าเร็ว
อ่า
ป้าเร็ว
ถูกไหม
กันมีกับบ้านเลย
แม่มาแล้ว ทำไงดีพวกเรา
นี่ให้ป้าไปส่งในอีหน่อยนะ
ดูสิดูสิดูนางสิดูนางสิดีใจ
อะไรกัน
ฮะ
เธอ
อยู่กับป้า
เอามาเลยนะ
อุ้ย
นี่แม่ไม่อายหน้าที่กดสิวแล้วอะไรกัน ร้ายนะ ไม่กินข้าวเหรอ แล้วป้าคนไหนให้กินบอกแม่สิชี้
คนไหนคนไหนให้กิน
คนไหนชี้
อย่าชนะปะอ๋อชี้ตัวเองชี้ตัวเองถ้าเป็นหลานรักซะจริง้
เห็นล่ะโอ ย
ยอมรับผิดแทนป้าป้า
ผิดเหรอ
ยอมรับผิดแทนป้า
ฮะ
ผิดที่เปาเอง
ป้า ดูสิ
เออ
น่ารักผิดที่เปาเองค่ะ
ไม่โทษป้าดูสิ
ดูสิ
หลักฐานแน่น
มันจะไม่ให้รักได้ไงใครให้กินใครให้กิน
บอกมานี่สิคนไหนคนไหนให้กินชี้ เออเพลง
อ่า
เพลงชี้ไม่บอกแม่คนไหนให้กินข้าวไม่นั่งเก้าอี้ชี้บอกแม่สิคนไหน
อันนี้ค่ะไม่เอา เออจ้ะ
คนไหนป้าคนไหนทำ
นี่
ถ้าคนไหนอ่ะ
รับผิด
ชี้ตัวเอง
ยอมรับผิดกลัวไม่ได้กินเหรอฮะ
ดูสิดูหลานสิ
แล้วกินข้าวเปล่า เออเปาเองเหรอเปากินข้าวเปล่าเปาร้ายเหรอวันเนี้ย
ร้ายมากเลยอ่ะ
ฮะนี่อ่านมานี่ก่อนเนี่ยเสื้อเสื้อเละเทะไปหมดให้เดินกิน
ข้าวต้ม
อะไรไม่ไปไหนลูก ไหนกินอะไรอีกอะกินขนมอีก
นี่ไง
เอาแล้วไปแย่งหลานกินอีกทำไมอะป้า
ฟักทอง ฟักทองกู
เขาติดใจกันแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยอร่อยนะมีประโยชน์มามากินไม่ให้กินข้าวก็กินนี่
ไม่ใช่ไม่ให้กินขนมไม่ให้กินข้าวแล้วสิ
บ้ามันเป็นมาจากฟักทอง
เปิ้ล เปิ้ลแล้วสายชาร์จน้ำ
เอา
บ้า
เปิ้ล
จ๋า
สายชาร์จ
เอา
ข้าวก็ไม่กินเออ
น้ำอยู่ป่ะ
สายชาร์จก็อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ
มาจากฟักทองไม่เป็นไร
กินอะไรบ้างกินขนมปังกินนู่นกินนี่บ้าง
ก็ให้กินอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้ไม่ได้
โถเขายอมรับผิดเองแทนป้าป้า
เปล่า
เขากลัวป้าป้าจะ
ไม่ได้
โดนคุณแม่ดุ
ต้องนั่งกินที่โต๊ะ ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินเลย
แล้วคนพวกนี้ก็อะไรไม่รู้สายเผือกมาแล้วห้าพันอยากรู้ว่าแม่กลับมาบอกเป็นอย่าอย่าปิดนะ
เข้าใจไหม ฮะ
คิดดูซิ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงขอโทษก่อนไม่ถูกต้องนะ
จ้ะ เนี่ย อะไรอันนั้นไปก่อนเดี๋ยวไปหยิบให้ป้าแอลก่อนให้ให้พี่ยายอีทก่อน
กินน้ำ
ได้ยินหาอะไรคะ
นี่ไงจ๊ะ
ที่เปิ้ลเขาไปเอา
อ่ะกินน้ำหน่อย
เดี๋ยวนะจ๊ะ
แล้วน้ำก็ไม่กินให้กินข้าวน้ำก็ไม่กินน้ำท่าก็ไม่กิน
เนี่ยหัวนี่ใช่ไหม ใช่หลายรอบ มาแปะแล้วก็นี่ไงจ๊ะ
ดูสิ
ไม่หรอกกินข้าวต้ม
พอแล้วไม่กินข้าว
ข้าวต้มก็ไม่กิน
บ้ากินไปอันเดียวเอง
แล้วกลางวันกินอะไรไปคะนายอีท
กลางวันก็ทาน ที่ตอนที่เราทานนั่นน่ะ
อ๋อ นี่
แล้วก็ทานคุกกี้ด้วยนะเบน
แสบนะ ครับ ใครไหนชี้มาคนไหนคนไหนให้กินบอกแม่ซิชี้มาคนไหน ไม่มี
ไม่มีเป่าเองเป่าเอง
ไม่มีเพราะตัวเอง
ทั้งหมดคือเป่าเอง
ทำไมเป็นเด็กนี้ลูก
ทำไมดูสิ
ฮะ ฮะ
ยอมรับผิดแทนป้าป้
ไม่มีเลย
ยอมรับผิดแทนทุกคนเลยเหรอ
า
นี่
ไม่มีเหรอ
เอออย่าไปว่าป้าเขาบอกอย่าไปว่า
ห้าพันนี่มันเป็น
อ๋อ
ห้าพันนี่เป็น
ป้าเขารักป้า
รักป้าไหม
เป็นต่างชาติไม่รู้เท่าไหร่ค่ะ
รักป้าเปล่า
ต่างชาติก็ช่างเขาเราลืมไปเราลืมปิด
รักเหรอคิดถึงมามี่ไหม
private นะอย่างที่ทุกคนบอกเรา
คิดถึงมามี่เหรอคะต้องเป็นเด็กดีนะ
เอาเถอะเดี๋ยวยังไงแต่คลิปนี้
อันนี้เอากระเป๋านี่ไป
ก็ต้องลงแหละ
ใช่
กลับไปแพ็ค
กิฟนะ
นี้
ไม่ได้
กระเป๋านี่ใบใบนะ
จะไป
ขอบคุณนะคะนายอีท
อ่าฮะนะให้แค่เอาออกมาแล้วจะสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณยายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนาอี
สวัสดีทุกคน
ไหนไม่กินข้าวเลยเหรอเธอ อันนี้พี่เขาทำให้เหรอ
ใช
อืม
่
เขาหาพื้นที่อะไรอ่ะ
นะเขาทำเอง
แล้วให้กิน
พวกเทสมาด้วยไง
นี่ แล้วให้ฉันลูกฉันกินข้าวต้มเปล่าๆ
ก็ข้าวต้มแซลมอนไม่กินป้าเลยเอาข้าวต้มเปล่าๆนี่ให้กินดูซิจะกินไหม
โอ๊ยตายแล้วโถลูก
ก็ก็กินก็กินไป
ที่บ้านมันจนขนาดต้องกินข้าวต้มกับเกลืออะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรกินไปเพราะได้
เปล่า
ได้ได้คาร์โบไฮเดรตยังดีกว่า
ไม่น่าล่ะมันเลยไม่กินนะมันกินข้าวต้มเปล่าๆเปล่า
กินเขาก็กิน กินไอ้เนี่ยดูสิให้ไอ้นี่ก็ไม่กินให้ข้าวต้มแซลมอนนี่เขาเอาไป
โถ
ตอนแรกกะว่าจะให้กินข้าวต้มกับผัก
เก็บแล้ว เออ
โอ๊ย ได้เอ็ดเหรอ
เลยลองให้ดูไงข้าวต้มเปล่าๆ